วิเคราะห์ฟุตบอลกับเฮียเหลียงพารวยวันนี้อัวจะพาลือไปดูฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันคู่แรกไปที่กลุ่ม G เซบีย่าอีจะเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ฝั่งเซบีย่าอีเข้ารอบมาในฐานะทีมอันดับ 4 ของลีกเมื่อฤดูกาลก่อน ส่วนแมนซิตี้อีเข้ารอบมาในฐานะแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้นะผลงานในลีกของทั้งคู่ตรงกันข้ามมากๆเลยแมนซิตี้อีเล่นมา 6 นัดในลีกชนะ 4 เสมอ 2 ส่วนเซบีย่าอีเล่นในลีกมาแล้ว 4 นัด เสมอ 1 แพ้ 3 ยังไม่ชนะใครเลยอ่ะ ล่าสุดอีก็แพ้บาร์เซโลนาไปตั้ง0-4 ส่วนผลงานในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลก่อนเซบีย่าอีตกรอบคัดเลือกนะ อยู่กลุ่ม G อีจบเป็นอันดับ 3 แล้วก็ลงไปเล่นฟุตบอลยูโรปาลีกที่อีถนัดแม่เล่น UCL มาตั้งเยอะผลงานไม่ดี แต่ว่ายูโรปาลีกนี่อีได้แชมป์มา 6 สมัยนะ ส่วนแมนซิตี้อีเข้าถึงรอบรองชนะเลิศแต่ก็ไม่ผ่านเรอัลมาดริดแชมป์ฤดูกาลล่าสุด ถ้าพูดถึงผลงานแล้วก็สภาพของตัวผู้เล่นตอนนี้แมนซิตี้ดูดีกว่าเยอะแน่นอน แต่ว่าแมนซิตี้เวลาเล่นฟุตบอลยุโรปมักจะมีผลงานเกมเยือนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แถมการเจอกับทีมสโมสรจากสเปนเนี่ยอีมักจะเล่นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยิ่งเกมไปเยือนเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลย แล้วทางเซบีย่าเนี่ยอีค่อนข้างจะเด่นมากๆในเกมเหย้านะฤดูกาลก่อนในลีกนี่เกมเหย้าอีดีจริงๆโอ้มองว่าวังเนี้ยนะแมนซิตี้อ่ะอีคงไม่ได้เจองานง่ายแน่ๆ อาจจะชนะแต่อีก็คงไม่ชนะขาดลอยอะไร ขณะที่เซบีย่าเองเนี่ยอีก็มีโอกาสไม่น้อยที่จะยังเสมอแมนซิตี้ได้ อย่าลืมว่าวังเนี้ยอีเล่นในบ้านนะ เพราะฉะนั้นคู่นี้เฮียเหลียงมองว่าเซบีย่าไม่น่าจะแพ้ขาดนะ อาจจะมีเซอร์ไพรส์เสมอด้วยซ้ำไป ส่วนอีกหนึ่งคู่เป็นคู่ใหญ่ประจำค่ำคืนนี้เลยในกลุ่ม H เปแอสเชอีจะเปิดบ้านต้อนรับยูเวนตุส โดยฝั่งเจ้าบ้านเปแอสเชอีเป็นแชมป์ลีกเอิงมาเมื่อฤดูกาลก่อนนะเข้ารอบมาเลย ขณะที่ยูเวนตุสเนี่ยอีเข้ารอบมาในฐานะอันดับ 4 ของลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยทั้งคู่เจอกันในฟุตบอลยุโรปครั้งหลังสุดต้องย้อนไป 25 ปีที่แล้วเลยนะ เพราะฉะนั้นอัวมองว่าสถิติตรงเนี้ยเอามานับอะไรไม่ได้ แต่มาดูที่ผลงานปัจจุบันดีกว่าเปแอสเชเล่นในลีกมา 6 นัดอีชนะ 5 เสมอ 1 ขณะที่ยูเวนตุสเนี่ยเล่นในลีกมา 5 นัด ชนะ 2 แพ้ 3 ถึงแม้ว่าจะติดไปทางเสมอเยอะสักหน่อยแต่อีก็เก็บได้ตั้ง 3 clean sheet นะ โดยเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยทั้ง 2 ทีมตกรอบเดียวกันเลยคือรอบ 16 ทีมสุดท้าย ฝั่งเปแอสเชอีไปขวางทางแชมป์อย่างเรอัลมาดริดก็เลยตกรอบไป ส่วนยูเวนตุสเนี่ยอีน่าผิดหวังนะอีแพ้บียาเรอัลซึ่งถ้าพูดถึงศักยภาพทีมนะตอนเนี้ยต้องบอกว่าเปแอสเชดูดีกว่ามากๆนะ แถมยูเวนตุสตัวเจ็บก็เยอะ ไม่ว่าจะเป็นเฟเดริโก เคียซ่า อังเคล ดีมาเรีย พอป็อกบา วอตเชสเชสนี่ ขณะที่เปแอสเชตัวเจ็บอีเนี่ยตัวสำรองทั้งนั้นเลยอย่างเบาโล อีคาดี้กับเพมเบเล่ไม่มีปัญหาแน่นอน แต่อ้วไม่รู้ว่าทำไมนะเปแอสเชเวลาเจอทีมสโมสรจากอิตาลีทีไรอีมักจะมีผลงานไม่ดีเสมอ 21 ครั้งหลังสุดที่อีเจอสโมสรจากอิตาลีอีชนะได้แค่ 3 ครั้งเท่านั้น เสมอ 9 แพ้ 9 เพราะงั้นวันนี้เจอยูเว่อัวบอกเลยว่าไม่ง่ายแน่นอน แล้วยูเว่เนี่ยเป็นทีมที่เล่นเกมยุโรปเกมเยือนค่อนข้างดีนะ เพราะอีเกมรับค่อนข้างเหนียว 13 เกมเยือนหลังสุดอีชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 3 รับรองว่าวังเนี้ยรูปเกมของเปเอเชดีกว่าแน่ๆ แต่อัวค่อนข้างมั่นใจมากๆนะ ว่ายูเวนตุสเนี่ยอีจะไม่มาเป็นหมูให้เชือดนิ่มๆแน่นอน เต็มที่อีคงแพ้แบบเฉือนๆแต่ส่วนตัวอัวมองว่ามุมเสมอเนี่ยมีสูงที่สุด เพราะฉะนั้นคู่นี้อัวมองว่ายูเวนตุสดูดีกว่าแน่นอน และนี่คือทัศนะทั้งหมดของเฮียเหลียงในวันนี้นะ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยล่ะ เจอกัน